สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำธุงอีสานกันนะคะ ค่ะ เริ่มจากการเตรียมไม้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จะทำแปดเหลี่ยมนะคะ ก็จะใช้ไม้อยู่ที่สี่ไม้นะคะ วางไขว้กันนะคะ เราก็จะใช้กาวร้อนนะคะในการยึดนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาพันนะคะ ให้เพื่อความแน่นหนานะคะ ไม้จะได้ไม่หลุดออกจากกันนะคะ แล้วก็พันรอบๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บได้นะคะ ก็วันนี้จะทำทั้งหมดสี่ดอกนะคะ ก็จะพัน เก็บไว้ก่อน เก็บนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม้มันจะหลุดออกจากกันนะคะ เราต้อง มัดไว้ก่อน นะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการมัดนะคะ เพื่อให้ ไม้นะคะ ยึดติดกันนะคะ ไม่หลุดออกจากกันนะคะ เวลาเราพันก็จะได้พันแบบสะดวกนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาพันนะคะ พัน เป็นลวดลายนะคะ เป็นสีสันต่างๆนะคะ ตามใจชอบของเราเลยนะคะ เราก็พันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่สีที่ชอบนะคะ อันนี้จะพันสลับหนึ่งช่องนะคะ พันแล้วก็ลอดหนึ่งช่อง แล้วก็พันแล้วก็ลอดหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็สลับสีได้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เราก็จะทำพันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดไม้นะคะ สุดความยาวของไม้แต่ละด้านเลยนะคะ ก็พันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ อากาศไม่ร้อนมากนะคะ เหมาะสำหรับการนั่งทำงานฝีมือนะคะ แล้วก็จะสลับสีไปเรื่อยๆนะคะ สลับสีพันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะได้ลายที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ได้ลายที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราชอบสีไหนนะคะ เราก็สลับสีไปนะคะ อันนี้จะทำออกแนวส้มกับน้ำตาลนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะเต็มไม้แล้วนะคะ ใกล้จะเต็มไม้แล้ว พอพันถึงเสร็จจะสุดไม้เราก็จะทำการเก็บปลายไม้ด้วยนะคะ โดยพันให้รอบเลยนะคะ แต่ละสีที่เราพันเสร็จนะคะ เราก็จะเก็บปลายปลายด้ายนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะทำสลับสีไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะสุดไม้ แต่ละด้าน อันนี้จะไม่ใช้หลายสีนะคะ จะเน้นที่สีส้มกับสีน้ำตาลนะคะ ก็พันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเต็มไม้ ก็ใกล้จะเต็มไม้แล้วนะคะ เราก็จะใช้นิ้ว สี่นิ้วข้างล่างนะคะ พยุงเส้นด้ายเอาไว้นะคะ เวลาเราพันในแต่ละหลัก ก็พันไปเรื่อยๆจนเต็มไม้นะคะ แล้วก็ทำการเก็บปลายไม้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองดอก แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ